สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อๆแม่ๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บักหลาน้อยมานะเพชรบ้านแพง สวัสดีพ่อฮักแม่ฮักบักหลาน้อยเด้อครับผม ผมนพภูผาครับผม อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับ <coughs> เมื่อคืนสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่บ้านหนองคูนะครับเนาะ งานบุญกฐิน วัดบ้านหนองคูบ้านหนองอุ๋งอิ๋ง หลาน้อยเฮากะทำการแสดงคือกันครับผม <coughs> แต่ว่าก็บ่ค่อยได้เห็นคลิป บ่ค่อยได้เห็นคลิปนะครับเนาะ ก็เป็นแรงใจแรงเชียร์ให้กับน้องมานะตลอดไปนะครับเนาะ ฝากพ่อๆแม่ๆติดตามผลงานน้องตลอดไป หลายเรื่องหลายราวที่ยังบ่ลงตัว แต่น้องก็สู้ สร้างฝันสร้างงานตลอดเวลานะครับ บ่ได้มีอิหยังที่จะมาเฮ็ดให้ใจหม่นหมอง เฮ็ดให้ใจฝ่อใจ ใจนี่ต้องพองตลอดเวลา ต้องสู้ตลอดเวลาสำหรับน้อง เพื่ออนาคตคนอยู่ข้างหลังนำ เพื่ออนาคตของเจ้าของนำ ถึงสิเมื่อยสิล้าแหน่ น้องก็สู้ทนตลอดเวลา <coughs> นพภูผาก็เป็นกำลังใจให้ บ่ว่าสิมื้อใดก็ยังคือเก่าตลอดครับ เป็นแรงเชียร์ เป็นแรงใจให้กับมานะชัย กำลังใจที่ยิ่งใหญ่ก็คือพ่อๆแม่ๆ พ่อฮักแม่ฮัก ที่เพิ่นคอยส่งเสริม คอยซัพพอร์ต คอยดูแลน้องมาตลอดนะครับ นพภูผาได้มีโอกาสเข้าไปในไลฟ์สดบ้านน้องนะครับ บ้านฮักของน้อง เห็นแล้วพ่อๆแม่ๆเพิ่นมีแต่ความสุข ความทุกข์มันก็มีพ่อแม่พี่น้อง ความทุกข์มันก็มี บ่แม่นว่าบ่มี แต่ว่าเพิ่นก็เก็บไว้ในใจกันนะครับ เสียงสะท้อนหลายๆเสียงจาก FC เว้าถึงบักหล้าน้อยเฮาว่าอยากให้มีโอกาสขึ้นมายืนแถวหน้าแหน่ แนมบ่เห็นเพิ่นว่าแนมบ่เห็น อยากเห็นลูกเห็นเต้าเพิ่น แต่ก่อนน้องก็อยู่แถวหน้านั่นล่ะครับ บัดนี้ได้ไปอยู่บล็อกหลังก็ พ่อๆแม่ๆเพิ่นก็ FC คือเวลามีการไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะครับเนาะ เพิ่นก็อยากสิซื้อบัตรอยู่นะ อยากสิซื้อบัตรอยู่แต่ว่าซื้อไปแล้วมันแนมบ่เห็นน้องบ่เห็นหยังเลย ก็เลยว่าบ่ค่อยอยากสิเข้าไปกลุ่มปิดกัน เสียงสะท้อนออกมาหลายหลายแรงอยู่ นพภูผาก็เลยนำมาเสนอเพื่อท่านผู้บริหารหรือว่าครูอาจารย์ประจำวง กรรมการของผู้จัดการวง เพิ่นน่าสิได้เห็น ถ้าเพิ่นได้เห็นเสียงเรียกร้องก็อาจจะมีการปรับสคริปต์ปรับเปลี่ยนก็ได้นะครับเนาะ เราก็บ่ได้ไปอิหยังกับเพิ่นมากมาย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่สิทธิ์ของเพิ่น แต่ว่ามันก็มีเสียงสะท้อนมาก็อยากให้ผู้บริหารได้เห็นอกเห็นใจว่าน้องก็เป็นศิลปินในค่ายในองค์กรก็ถือว่าตัวเด่นคนหนึ่งล่ะไป อันนี้ตามหลักความจริงเดะบ่ได้อิหยังบ่ได้ว่าโอ้ว่าอวดเพิ่น เพราะว่าน้องก็มีกำลังแรงใจจากพ่อๆแม่ๆเพิ่นก็พอถึงสิบ่หลายอิหยังมากมายแต่ว่าก็เป็นเสียงเรียกร้องจาก FC เนาะครับเนาะ ได้เห็นน้องได้ถ่ายรูปนำน้องเนี่ย ตามหลักเพิ่นก็เอิ้นเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอกว่าเพิ่นก็เอิ้นมานะมาถ่ายรูป แต่ว่าถ้าเป็นแบบกลุ่มปิด เพิ่นก็บ่ค่อยอยากสิซื้อกันเพิ่นว่า แต่ก็อยากให้ทางผู้บริหาร ถ้าเพิ่นได้เห็นลูกเพิ่นอยู่หน้าร้านเต็มๆเนี่ย โอ้ยเพิ่นบอกว่าซื้อกันหลายอยู่กลุ่มปิดนะครับเนาะ <coughs> เสียงเรียกร้องมาจากพ่อๆแม่ๆ FC นพภูผาก็เลยเอามาขยายความให้นะครับเนาะ หลายๆอย่างพี่น้อง หลายๆอย่างที่เพิ่นบอกว่า อยากให้ลูกหลาเพิ่น อยากให้บักหล้าเพิ่น หรืออยากให้ตัวเอกของเพิ่นมายืนแนวหน้า ยืนแถวหน้าแหน่ได้บ่ ครับ จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง เป็นกำลังใจ FC ก็สิได้เข้าซื้อกลุ่มปิดกันนะครับ <coughs> นพภูผาก็เลยมาเว้าให้ฟัง บ่ได้มีเรื่องเสียหายครับ ถือซะว่าเป็นการประชาสัมพันธ์เพื่อสิถึง <coughs> หูของระดับผู้บริหารนะครับเนาะ ส่วนเพิ่นสิจัดหรือบ่จัดให้นั่นก็แล้วแต่เพิ่นดอกว่า อันนี้เราก็บ่ว่ากัน <coughs> ตัวเด่น <coughs> ตัวเด่น ตัวหน้าวงอะ จริงๆก็น่าสิได้อยู่แถวหน้านั่นล่ะ เป็นหน้าเป็นตา เป็นสี เป็นอิหยังให้กับวงนำ น้องมานะเพิ่นร้องเพลงดี บ่ว่าสิเป็นแต่ละเพลง แต่ละเพลง ก็ถือว่าเป็นแนวหน้า เป็นคลื่นลูกใหม่นะครับเนาะ เป็นคลื่นลูกใหม่ของวงการ เพราะว่าเพิ่นอายุยังน้อย อายุก็แค่ 17 เดือนหน้าวันที่ 10 ว่าซั่น ครบรอบวันเกิด 18 ปีเต็ม อนาคตอีกไกล มานะ เพชรบ้านแพง ชุดของปลาลูกคอกที่เหลืออยู่คนเดียวนะครับ นอกนั้นเพิ่นก็ไปประจำวงอื่น ทั้งน้องต้นน้ำ น้องฟิล์ม หลายคน ตอนนี้คู่เพิ่นที่ร้องเพลงก็คือพี่ขวัญนะครับ บั้งไฟล้าน <coughs> บั้งไฟล้าน บั้งไฟแสน <coughs> นี่แหละครับ เสียงสะท้อนจาก FC จากพ่อๆแม่ๆ เป็นกำลังใจให้ แต่จั่งใดก็บ่ได้ทิ้งบ่ได้ปากันครับ เฮาเว้า <coughs> เพื่อสื่อสารนะครับเนาะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้นพภูผาแหน่เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ สู้สร้างฝันต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ